มาถึงอีกหนึ่งข่าวนะครับเป็นภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยท่านก็จะมีการเข้าร่วมนะครับในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก ครับโดยนี้ครับคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับมีกำหนดการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก และการประชุมที่เกี่ยวข้องที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียครับซึ่งการประชุมนะครับจะมีถึงวันพรุ่งนี้ครับ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมภายใต้แนวคิดหลักเรื่องการมีส่วนร่วมอย่างทั่วถึงและความยั่งยืนครับโอกาสนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีก็จะมีการนำเสนอวิสัยทัศน์ต่อในที่ประชุมสุดยอดอาเซียนด้วยนะครับแบบทั้งคณะเลยแล้วก็มีประเด็นที่จะผลักดันให้ไทยเนี่ยคือการรวมตัวในภูมิภาคให้มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นครับเพื่อรับมือกับความผันผวนของเศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะการเน้นย้ำท่าทีของอาเซียนต่อนโยบายภาษีของทางสหรัฐอเมริกานะครับที่ทางอาเซียนเนี่ยก็ต้องมีการร่วมมือกันนะครับแล้วก็หารือกันเจรจาอย่างสร้างสรรค์และมีเอกภาพครับเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันนะครับของทุกประเทศในอาเซียนตลอดจนการส่งเสริมความเชื่อมโยงในทุกมิติทั้งด้านเศรษฐกิจใหม่นะครับขออภัยครับทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมทรัพยากรมนุษย์การท่องเที่ยวเชื่อมโยงทั้งในส่วนของภูมิภาคอาเซียนนะครับแล้วก็ความร่วมมือในเรื่องของ digital trade logistics นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการเชื่อมโยงระบบขนส่งอัจฉริยะในระดับภูมิภาคนะครับและก็ขณะเดียวกันเนี่ยท่านนายกครับก็จะมีการใช้โอกาสนี้นะครับในการเสริมสร้างความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะในเรื่องของยาเสพติดและก็ในเรื่องของ online scam ด้วยนะครับซึ่งส่งผลกระทบกับประชาชนชาวไทยและประเทศในภูมิภาคอาเซียนเยอะนะ
อืมค่ะ
นะครับซึ่งก็ต้องว่าซึ่งก็เชื่อว่านะครับการหารือในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์ทั้งกับประชาชนชาวไทยรวมถึงประชากรในอาเซียนทั้งหมดด้วยนะครับ
ค่ะ